โอเคใช่ไหมสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วกับแซนดี้อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Shoot and Noob โอ้ยอะไรกัดผมน้อยอือลูกซองมาสตันกูอือเออเดี๋ยวทำอ้า แอะ เรียบร้อยกูเกิดมาเป็นซอมบี้ โอ้โหโอ้บักบักโอเคมาแล้ว ใช่ผมใส่ skin หุ่นยนต์อยู่นะครับ และนี่ ผมชื่อผมก็คือ Good Robot ศูนย์หนึ่งเอามันมาอีกตัวหนึ่งลูกซองมาสตันอือตาย ใช่ครับเราต้องกินหนูนางโง่พวกนี้นะครับเอาแหละ เดี๋ยวลาแดก หุ่นยนต์หิว โอ้ โอ้สับสับโอ้ยซอมบี้กัดกูโอ้ ระบบเสียหาย โอเคผมเป็นหุ่นยนต์ที่ดีโอ้ยไอ โอ้ยโอ้ยแมงซอมบี้มาอีกตัวหนึ่ง เออไปไกลๆเลยเออ เอาละครับเราเป็นหุ่นยนต์ที่ดีนะครับเราต้องปกป้องเออประชาชนเอ้ยต้องปกป้อง noob จากซอมบี้ใช่ใช่แล้วกูต้องกินเนื้อ noob อือ แต่ว่าโอ้โอ้อะไรปิวมาแต่โอ้โห เมื่อกี้กูเห็นอะไรปุ๊งปิ้งปุ๊งปิ้งไปมา นั่นตัวอะไรน่ะหมีขั้วโลกเหรอ แต่ซอมบี้ noob อีกแล้วอีเนี่ย โอ้ เออเออแม่งขยันกัดกูเหลือเกิน อ้าว กูตายอ๋อไม่มี ซอมบี้ noob ตัวเล็กอยู่แล้วกูกลายเป็นซอมบี้ ซอมบี้ตัวกูไม่ซอมบี้หุ่นยนต์ แต่โอ้โหแม่งมีซอมบี้หลากหลายประเภทเลยคุณผู้ชม นะ มันเป็นซอมบี้ noob นะผมไม่รู้ อือหือกลางบ้าคลั่งได้ดีเลยครับเราหนีไปที่อื่นดีกว่า โอเคครับรีบวิ่งเลยครับแต่ตัวคอยเหมือนเราจะเร็วได้แค่นี้นะ จะไปตรงหลังหมู่บ้านตรงนู้นกันนะครับพอดีว่าเผื่อมันมีมันมีเจ้าอันนี้อยู่ rock noob นะครับแต่ตอนคืนจะกลายเป็นซอมบี้ร็อกโอ้โหไอ้เปรตนี่เออ เออเออนี่ลูกซองกูแรงนะบอกก่อน มันจะไม่กินนะมันให้ตังค์เราน้อยแล้วก็ให้โภชนาการเราน้อยนะ อะไรผมเป็นหุ่นยนต์ที่เกิดจากการกดขี่ของมนุษย์นะผมก็เลยอยากล้างแค้นในการกินพวกเขานะเองอืมเอาแหละเดี๋ยวดูซิมีอะไรน่าหม่ำให้กินมั่ง เอาดีโอ้มึงอีกแล้วนี่อือ ยิงมัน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 อืม นั่นมันเอา silver noob โอ้ย silver มันยังเป็นซอมบี้นี่เลยเรายิงอืมตาย small rock noob แต่กินนี่ก่อนนะครับน่าจะอร่อย งบกบสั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 บ อะไรกัดกูเนี่ย โอ้ยซอมบี้ ซอมบี้ rock noob อีตายซะ โอเคผมบาดเจ็บมากเลยครับ ตอนนี้ silver noob กูก็ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอุ้ยค่อยๆโดดค่อยๆโดด ต้องซ่อนอยู่นี้สักพักหนึ่งรอเลือดไหลไม่ก็รอให้ถึงเช้าแต่เหมือนว่าตอนนี้ ค่ำคืนนี้จะยาวผิดปกตินะครับอ้าวค้าง อ๋อแม่งกำลังแดกนี่อยู่ นะครับแล้วก็รีบเดินออกจากตรงนี้ดีกว่าไปหาอะไรทำเช่นยิงซอมบี้เล่นนะผมมองมุมนี้แม่งไม่ถนัดเลยเว้ย แต่ว่าตั้งแต่ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบ Full เอช ดี นะครับอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ยไมโครซอมบี้อืออ๋อผีเด็กไปอ่า รอครับ โอเคเกิดใหม่ ยังไม่หยุดรังควานกูอีกซอมบี้พวกนี้ โอ้ยแม่งอึดซอมบี้ fat noob ครับ หรือว่า noob ซอมบี้อ้วนนั่นเอง เฮ้ยเอ้ยมีซอมบี้วางกะโอ้ผู้เล่นที่เป็นซอมบี้เนี่ยแดกแม่งเลย แดกเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองหน่อย มีผู้ชาการทางอาหารนะครับ เรารีบไปดีกว่า สวัสดีเพื่อนชื่อว่า รามาสี่เก้าครับไอหมอนี่ อุ้ยเจ้าหนูปกติสวัสดีนูบตายซะอือตัวปลิวซะ เดี๋ยวเรากินเนื้อนูบ มันนี่สิอืมหม่ำก็ให้อืมเด็ดหัวเอาหัวมาฉันชอบหัว แต่ซอมบี้ชุกชุมมากครับตอนนี้ กินตรงนี้ แดกแม่งสับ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 อ๋อโอ้เย่อร่อย โอ้หมดแล้วครับโอ้ยไอ้ไอ้ผีเด็กเปรตนี่ก็เออยิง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 เออแม่งโดนด้วย วันดีเออเจเดโอ้โห มันแค้นกูอะไรขนาดนั้นเอาเช้าแล้วครับอ่ะซอมบี้ไม่มาแล้ว เพราะฉะนั้นได้ว่าไล่ถล่ม noob ให้เต็มที่นะครับผมมันไส้ noob มากเลย noob เดี๋ยวนี่นายไปพูดเล่นนี่นา อ้าวอะไรนั่นนั่นน่ะ เอาซอมบี้ noob อือ ซิว่า noob ครับ อือนี่ยิงนัดเดียวตาย ถ้าเป็นซอมบี้ noob ปกติเรายิงนัดเดียวมันไม่ตายนะครับแต่ผมใช้ลูกซอง อืมเฉยกินทีละคำสองคำอืม อร่อย วันนี้ซื้อ อ่าอร่อยอร่อย อีกคำหนึ่ง อืมแซ่บ แต่ถืออะไรนะเจ้า noob ตายซะ โอ้ละหม่ำ noob noob แซ่บๆ noob แซ่บๆ อืมอร่อย แค่นี้อุ้ย อืม มี noob มี tail noob นะครับอิดทอลเทลวะน่าจะอ่านเอ้ยใช่ไหมว่ามันคือ noob ตัวยาว ค่อยๆลัดมาหลังบ้านนี่ครับ เผื่อเราไม่มีอะไรทำแล้วก็สามารถเล่นชิงช้าหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ เหงา ไม่มีอะไรทำฮะโอเคหรือว่าจะเล่นไอ้นี่ เออ แล้วรอไปเรื่อยๆครับมันก็จะหมุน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 ไปเรื่อยๆครับ อืมเอาเอาอะไรเนี่ย ก็จะออกมาได้เนาะ หรือจะเล่นไอ้นี่ดี <laughs> ไม่ได้ทำแล้วครับ อ้าวอะไรกูเนี่ย อึ๊บ อ้าว เอาตัวกูอย่าอ้า มันแข็งทื่อนะครับลุกขึ้นมาเออหรือจะเล่นนี่ไอ้นี่แม่งพากูบินหลายรอบแล้ว โอเคครับ อืมก็แค่นี้แหละ มีซอมบี้นูบเน่าอยู่ตรงนี้ครับอะไรฉีกสักคำก็ยังคงดี อืมสับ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 มีครั้งหนึ่งผมเคยกิน diamond noob ด้วยครับซึ่งมันให้ตังค์โคตรเยอะ อุ้ยนั่นมัน big noob ไอ้ต้องยิงมันแม่นครับแป๊บนึง ปึ้งไม่โดนครับ อือโดนอุ้ยตายเลย เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเจ้า big noob เอาแหละ ฉีกกล้ามมันมากินมา นี่ โปรตีนเน้นๆเลยครับ รสชาติถามว่าอร่อยไหมไม่มันขมโปรตีนนะครับเนื้อมันมีแต่โปรตีนให้รีวิวแย่เลยครับ ถ้ากินเนี่ยผิดครับ ต้องไม่กินนะถึงจะดี อืมครัวคุณไต ดูเจ้าพวก rock noob ดีกว่า ไปดี rock noob ขอกินเนื้อหน่อยหน่อย เอาแหละกินตรงนี้ ใช่ ใช่ อืม โอเครสชาติก็ไม่อร่อยครับมันจะแบบ มันจะฝาดๆนะครับมันมันมันแล้วก็มันถากลิ้นด้วยมันเป็นหินนะครับ rock noob ไม่อร่อยครับอืมแต่กูก็ยังกินอยู่ดีอ่ะ ถ้าไม่กินถือว่าผิดครับมันมีสุขภาพนะครับมันไปบำรุงธาตุเหล็กในร่างกายแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องกิน rock noob ครับ ถ้าไม่กินถือว่าผิด เอ้ยอะไรนั่นน่ะวิพรมเศษว่ะแล้วมาลองชิม tail noob กันบ้างครับ เฮ้ยนั่นมัน emerald noob น่าจะอร่อยนะไอ้นั่นน่ะ ละยิงละยิง โอ้ยช่างครับว่าลืม emerald noob แล้วยิง noob ปกติ เนี่ยถ้าเรายิงไกลนะครับมันก็จะไม่แรงครับถ้าเรายิงใกล้แบบนี้ปุ๊บตายสนิทครับ อืม เจ้า noob นี่อืมไม่โดน ยิงแม่นๆเลยครับมองมุมนี้ขอแป๊บหนึ่งนะ อืม อืมโดนไหมโดนโดนเต็มๆโอ้โหตายเกลือเลยครับอ่ะลองชิมดูซิ เฮ้ย อะไรเนี่ยโทเอก โอ้โหมันมีพรมนะสามารถแย่งของมันมาได้ อ้าวแล้วของกูหายไปไหนเนี่ยเอา เอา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  นี่กูโดนบิ๊กนูบชนเหรอเมื่อกี้เราได้พรมวิเศษจากมันมาด้วยนะครับว่าถ้าเราฆ่าใครแล้วจะได้ของของคนนั้นมา แล้วอย่างเช่นไอ้หมอนั่นนะครับเราจะดูซิเราจะแย่งของจากมันมา ยิงดิอ้าวอ้าวนี่ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นกชั่ว กินเนื้อมันดีกว่า อึ๊บ โอ้ยทองคำเลยตัวนี้ ผมว่าเคยกินนกมาก่อนครับอืมขอกัดคำนึง โอ้อร่อยมากครับอืม เนื้อแน่นๆเนื้อมันมันฉ่ำมากครับอร่อยด้วย อ้าวกูตายได้ไงเนี่ยอุ้ย silver monster noob ครับ อุ้ยอุ้ย noob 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 นั่นมันโอ้ย diamond noob มันวิ่งไปดูแล้วเออ อ่ากูฆ่าตัวนี้ไปก่อนก็ได้อุ้ย emerald noob คุณผู้ชม emerald noob ใช้อีกมันทิ้งเลย เออเออได้คำนึงก็ยังดี อืมหวานมากคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้อร่อยอร่อย อร่อยดีอันนี้อร่อยอร่อยแซ่บๆเอา noob ไปดี โหดูตังค์เราได้สิคุณผู้ชม เราไปหาอุ้ยอุ้ย diamond noob ขอขอเออตายเดี๋ยวเราแดก diamond noob คุณผู้ชม อืม อ๋ออร่อยมากครับอือ อ่ารสชาติมันเป็นอะไรที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อนครับ อ้าวโดนแย่งแดกหมดเลย แต่ไม่ใช่เป็นรสชาติที่งดงามและอร่อยที่สุดที่ผมเคยชิมมา นี่เป็น diamond noob คำที่สองผมได้กินใช่ไหมเจ้า noob อืม เอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ไข่ไอซีเหรออ๋อเสก noob อ้ายไม่ไอ golden silver noob อะไร อืออ่า เอามันตอนดึกแล้วนี่นา ซอมบี้ noob ก็จะแพร่พันธุ์นะครับ โอ้ยดูรอไอ โอเคครับผมถูกทำลาย เดี๋ยวซิเอาว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เสียเวลาเข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย